ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราพบกับเกม <coughs> Zombiewood <laughs> ค่ะมันก็จะเป็นเกมในแบบว่า action เราจะมารีวิวให้ดูก่อนนี่มันจะมีหน้าตาแบบนี้แต่มันเข้านานเราจะต่อนะคะค่ะก็มีหน้าตาแบบนี้แล้วก็เราจะรีวิวใช่ไหมคะคือด่าน3ก็ไม่ต่างก็คือไง ด่านหนึ่งเล่นด่านหนึ่งให้ดูก่อน กูสตาร์ทเลยไม่ลงไม่ส่งซื้ออะไรไปเลยโหเสียเวลา โหลดเร็วสิลูกเอ้ย ช้าลีลา ไม่กินข้าวรออยู่อะ ค่ะวันนี้ก็มี action เราไม่เปลี่ยนควบคุม เราเปลี่ยนเรา จะเปลี่ยนได้ ข้าวข้าวข้าว แล้วอยากให้เรื่องใช้เรื่องที่ไหน อันนี้เราดูได้ เนี่ยเราจะได้ เปลี่ยนกระสุนอะไร เปลี่ยนยังไง เย่ครับแน่นอนเป็นไงบอกแล้วอย่าเข้ามาใกล้กูไม่งั้นชีวิตมึงจะชิบหายนะครับ ตัวนี้เรา ไม่รู้ว่าแปลว่าร่างกายวะไม่รู้อะค่ะตอนนี้ก็เป็นเกมประมาณนี้นะคะก็ไม่พี่ลิงไปจังวะกูรู้ว่ารีวิวคนจะรีวิวอันนี้ก็ขอบคุณครับค่ะ